คำว่าภาวนาแปลว่าเจริญ ที่นี้เราไม่ใช่จะเจริญเฉพาะเวลานั่งหลับตา หรือเดินจงกรม เราต้องเจริญคุณธรรมในจิตใจของเราตลอดเวลา จึงจะเรียกว่าเป็นนักปฏิบัติ นักปฏิบัติมีนิสัย ว่าจะทำอะไรก็ถามตัวเองอะไรคือกุศลอะไรคืออกุศลในเหตุการณ์อันนี้ ที่เราจะพอจะเลือกได้ถ้าไม่แน่ใจเราก็เลือกอันใดอันหนึ่งแล้วดูซิผลออกมาเป็นยังไงบ้างแต่บางครั้งเราก็รู้อยู่ ว่านี่ก็เป็นความดีนี่เป็นส่วนที่ดีส่วนที่เป็นกุศลที่ใจมันต่อต้าน ตอนนั้นแหละตัวกิเลส แต่เฉพาะอย่างนี้มีปัญหาที่ว่าเราจะเอาความสุขระยะยาวเราเอาแบบความสุขเฉพาะหน้า กิเลสมันส่วนใหญ่มันจะเอาเฉพาะหน้า ให้มันได้เร็วๆทันใจ ทีนี้เราต้องต่อสู้ บางสิ่งบางอย่างมันให้ความสุขระยะสั้น แต่ทุกข์ระยะยาว นี่เป็นปัญหาที่มีอยู่ตลอดเวลาอาตมาจำได้ตอนที่สอบนักธรรม ที่เมืองไทย ก็จะมี วิชาหนึ่งเรียกว่าแก้กระทู้ธรรม ก็จะตั้งคาถาเป็นภาษาบาลีเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ที่เราจะต้องเขียนเหมือนกับว่าเขียน เทศนาสักสั้นๆสักหน่อยหนึ่ง แต่ต้องยกธรรมะ เป็นคาถาหรือเป็นบทความจากในพระไตรปิฎก ทั้งภาษาบาลีทั้งภาษาไทย อ้างที่อยู่ แล้วก็มีหนังสือ หลักสูตร พุทธศาสนาสุภาษิต แถมพวกสามเณรก็ท่องท่องท่องเป็นหน้าหน้าไปเลยเราก็จะท่องไม่ไหวแบบนั้น เราก็แก่กว่าเขาอีกอย่างไม่ใช่ภาษาของเรา เราคิดขึ้นมาได้ว่า ให้เลือกสักบทใดบทหนึ่งหรือไม่กี่บท ที่จะใช้ได้ไหมว่าเราจะตั้งกระทู้เรื่องอะไรเราก็จะใช้บทนี้ได้ มีอยู่บทหนึ่งที่ใช้ทั้ง3 ปีนักธรรมทั้ง ตรีโทเอก ก็ถ้าหากว่าเห็นว่ามีความสุขที่จะอยู่ระยะยาวโดยอาศัย เสียสละ ความสุขสั้นๆผู้มีปัญญาก็ยอมเสียสละความสุขสั้นๆเพื่อจะได้ความสุขระยะยาว ก็เลยใช้ทุกปีทุกปีจึงผ่านได้ ในชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันเขาสอบทุกวันทุกวัน เราจะผ่านไม่ผ่านก็ตรงนี้แหละ เราดูความสุขระยะยาว ถ้าเล็งเห็นระยะยาวยังเสียสละระยะสั้น เรียกว่าเป็นผู้มีปัญญา มันอาจจะมีอึดอัดบ้าง แต่ว่าอึดอัดนั้นมันหายไป หายไปหายไปแต่ถ้าหากว่าเรารู้ตัวอยู่ ว่าเราเลือกทางที่เอาระยะสั้นแล้วก็เสียสละระยะยาว ความทรงจำนั้นไม่หายเกิดเสียดายในภายหลัง เพราะฉะนั้นเพื่อความสุขที่มั่นคงถาวรของเราต้องสร้างคุณธรรมขึ้นมา ให้มีศรัทธาว่าการกระทำของเรา มันสร้างความสุขระยะยาวได้ เรามีวิริยะความเพียรละสิ่งที่ไม่ดีเจริญสิ่งที่ดีอยู่ภายใน มีสติคอยระลึกอยู่เสมอไม่ให้เผลอก็กิเลสมันชอบเวลาเราเผลอ มันได้ช่อง เรามีสมาธิทำใจของเราให้สงบ ไม่ วุ่นวายตามกิเลสที่อยากจะเอาวันนั้นเอาวันนี้ถ้ามีปัญญาเขาจะมีกิเลสเขามีเหตุผลของเขาไม่ใช่ว่าเขาโง่นะเขามีเหตุผลของเขา ดูส่วนลึกๆมันก็โง่อยู่แต่ว่าเขาจะอ้างนู่นอ้างนี่เราก็ต้อง โต้ตอบเขาได้ ถ้าเรามีปัญญาก็ผ่านได้ เพราะฉะนั้นให้เธอว่าเราถูกสอบทุกวันทุกวันทุกวัน ถ้าเจริญคุณธรรมในจิตใจของเรา ให้ใจของเรามีพละกำลัง เราก็ต้องสอบได้ ผ่านด้วยดี